Hey, what's up, 형?
Yo, what's up?
어, 쟤 누구야?
Look at that sunshine.
Hold up. I'm gonna go talk to her real quick.
What, what, what?
숨막히게 뜨거워진 햇빛 아래서 부채질을 up and down.
안녕하세요 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เบลค่ะ
พี่เพลงค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับหน้าที่ได้รับมอบหมายมาให้แนะนำสายการเรียนศิลป์ภาษาเกาหลีให้กับน้องๆที่มีความสนใจที่จะเรียนต่อม สี่ นะคะ ก็เราได้ทำการรวบรวมคำถามยอดนิยม ที่ส่วนมากที่จะมีการถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องสายการเรียน ก็จะนำมาตอบในคลิปนี้นะคะ โดยที่เริ่มจากข้อแรกกันเลย ข้อแรกคือ พี่คะเหตุผลที่เลือกมาเรียนศิลป์เกาหลีคืออะไรกันคะ
ก็อันดับแรกเลยนะคะหนึ่งคือพี่เป็นติ่งเกาหลีค่ะ ติ่งเกาหลีสำคัญมากนะทุกคนเอาจริงๆเหมือนเหมือนจะเป็นคุณสมบัติในการเรียนศิลป์ภาษาเกาหลีเลยด้วยซ้ำใช่มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบเป็นกำลังใจเป็น
เป็นกำลังใจอะ
inspiration ในการเลือกเรียน
แรงผลักดัน
ใช่แล้วก็เหตุผลที่สองนะคะก็คือเวลาที่เราดูรายการเรียลิตี้ซีรีส์อะไรต่างๆที่แบบเราดูสดจากทางเกาหลีที่แบบยังไม่มีซับก็คือเราจะแปลไม่ออกใช่ไหมทุกคนแบบเวลาแบบพระนางเขาร้องไห้หัวเราะคิกคักคิกคักกันแล้วแบบเราฟังไม่รู้เรื่องเราแปลไม่ออกแล้วแบบเขาหัวเราะอะไรกันวะเขาร้องไห้อะไรกันอ่ะเฮ้ยเป็นไรฟังไม่รู้เรื่องเรา
อยากซึ้งบ้าง
เราฟังไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ไม่อินอ่ะเข้าใจปะก็เลยต้องการที่จะฟังออกอ่านออกเขียนได้แล้วพูดได้ก็เลยเลือกที่จะเรียนสายนี้ค่ะ
ก็ความคิดของเราก็คล้ายๆของพี่เบลนะคะ แต่ว่าของเราจะมีความต่างอยู่ตรงที่เราค่อนข้างที่จะชอบวัฒนธรรม แล้วก็มีหลายอย่างที่เกาหลีนำเข้ามาในไทย ทั้งเรื่องของเครื่องสำอางรายการวาไรตี้ที่มีการซื้อลิขสิทธิ์มา หรือว่าแบบเสื้อผงเสื้อผ้าก็คือเริ่มมีที่นิยมมากขึ้น เริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าถูกจริตกัน ข้อต่อมานะคะ ก็คือวันแรกที่บอกผู้ปกครองเนี่ยเขาว่ายังไงแล้วก็บอกเขาว่ายังไงบ้างคะพี่เบลก่อน
ก็ อันดับแรกเลยนะคะ คือพอเราบอกปุ๊บว่าเนี่ยพ่อหนูจะเรียนเกาหลีนะหนูจะเรียนศิลป์เกาหลีนะคำถามแรกที่พ่อยิงมาหาพี่ก็คือเรียนไปทำอะไรจบไปจะไปต่อไหนแล้วทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบเอาจริงกดดันพอสมควรแหละเวลาผู้ปกครองยิงคำถามยิงคำถามนี้แบบยิงคำถามแบบนี้มาก็
ใช่ มันไกลเราอะ
ใช่มันมันเป็นอะไรที่ไกลแล้วมัน
เราไม่รู้ว่าอนาคตมันเปลี่ยนได้ตลอดด้วยแหละ
แล้วแบบจบไปทำอะไร คือเอาจริงๆเกาหลีมันก็ไปได้เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบอ่าหนึ่งละติดต่อซื้อขายของระหว่างประเทศ pre-order
โอเค จบกับข้อสองนะคะ ข้อต่อมาข้อสามคือ เกรดตอนเข้ามาเท่าไหร่กัน โอ้โหคำถามฆ่าตัวตายมากๆ
เกรดตอนพี่เข้ามานะคะ ก็ มันเกรดมันจะรวมทั้งหมด จี แพ คห้าเทอมก็คือม
ห้าเทอม
หนึ่ง สองเทอมม สอง สองเทอมแล้วก็ม สามเทอมหนึ่งก็ของพี่ก็รวมๆกันมาหารบวกกันมาแล้วหารพี่ได้สามจุดศูนย์ห้าค่ะทุกคน
ขำรอ สามจุดศูนย์หนึ่งค่ะทุกคน ก็มีตามนี้เอาเป็นว่าน้องลองคำนวณดูก็ได้ลองคำนวณจากเกรดดูว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเอาจริงๆเฉลี่ยพอเข้าไปเราก็ไม่ได้เป็นบ๊วยขนาดนั้นนะทุกคนแบบว่าเข้าไปก็เหมือนบางคนมันก็มาเริ่มหนึ่งใหม่หมดหรือบางคนมีพื้นฐานมาแล้วบ้างแต่ว่าก็ค่อยๆเดินไปด้วยกัน
ด้วยความที่ภาษาเกาหลีมันจะมีพื้นฐานการอ่านคล้ายๆภาษาไทยด้วยความที่มันจะมีพยัญชนะสระและตัวสะกดก็เลยจะทำให้อ่านง่ายในระดับหนึ่งมันสามารถ
ใช่มันอ่านง่าย
จับจับอ่านจับอ่านได้ง่ายอะทุกคนเข้าใจปะแล้วทีนี้พอเรียนเรื่องพยัญชนะเรียนอะไรเสร็จใช่ปะ
สิ่งต่อมา
มัน สิ่งต่อมาที่จะยากคือ
ไวยากรณ์
ไวยากรณ์ใช่ทุกคนไวยากรณ์เป็นอะไรที่ยากมากจำศัพท์ด้วยศัพท์ศัพท์ก็ต้องจำเยอะเหมือนกันเวลาที่เราดู
คำศัพท์สำคัญมากนะ
รายการวาไรตี้หรือรายการอะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่แบบที่ ยังไม่มีซับก็ได้อะถือว่าเป็นการฝึกภาษาไปในตัวนะว่าเขาอ่านเขาพูดยังไงเขาอ่านออกเสียงยังไงแล้วก็
ตรงนั้นอะแบบเอามาอ่านอ่านก่อนอะเพราะว่ารายการเกาหลีอะมันจะมีพวกเทคพวกอะไรอย่างเงี้ยข้อความอะมันเยอะกว่ารายการไทยมากค่ะทุกคน ก็ฝึกอ่านจากตรงนั้นเอาก็ได้แล้วก็แบบจับข้อต่อมานะคะข้อที่ห้ากันแล้วข้อที่ห้าก็คือพี่ๆมีอะไรอยากจะบอกสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่ศิลป์เกาหลีบ้าง สำหรับพี่นะคะก็คืออยากจะบอกน้องทุกคนว่า ให้รักษาความตั้งใจให้รักษาไฟตอนแรกอะไฟตอนแรกที่เข้ามาตอนม สี่อะรักษาไฟนั้นไว้เว้ย
แบบตอนนั้นเราอยากเรียนมากๆเราอยากเข้ามากๆอ่ะ
เออความรู้สึกที่อยากเข้าอะ
ต้องจำความรู้สึกตรงนี้ไว้เว้ย
แล้วก็ตั้งใจให้มันตลอดเอาความตั้งใจนั้นอะเป็นจุดตั้งต้นและเป็นอย่างนั้นในทุกๆวันที่เราเรียนภาษาเกาหลีแล้วเราจะเรียนมันได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนวันแรกที่เราเข้ามาค่ะครูเกาหลีครูไทยในกลุ่มศิลป์เกาหลีอะมันค่อนข้างที่จะ friendly มากก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจรับมันดูนะแบบว่าใครที่ยังมีภาษาเกาหลีเป็นตัวเลือกอยู่ก็อยากให้ทุกคนเก็บอันนี้ไปพิจารณาดูนะคะก็สำหรับใครที่มีความสนใจ อย่าลืมกรอกวิชาเลือกเป็น ศิลป์ภาษาเกาหลีนะคะอันดับต้นๆเลยจะได้เข้ามาเรียนแล้วก็มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายอันยอง